เฮ้ยลายขึ้นง่ายมากๆ
น่าทานมาก เราทานไม่ได้ มื้อสุดท้ายของวันที่ 5 แล้
เย้
ว
อร่อย
success รู้แต่ว่าหยุดไม่ได้เลยนะ
อร่อยมาก สำเร็จแล้วจ้า
ไม่นั่งพร้อมกันละ
3 2 1
นั่งพร้อมกันแบบเฟกๆเอาใหม่จ้า
3 2 1
เดี๋ยวไว้นะคะนี้ได้นี่รอบที่3สวัสดีทุกคน ฉันเปิดคลิปมา3รอบแล้ว
แค่นั่งก็แบบ3เทคแล้ว
ทุกคนวันนี้นะคะนาแนนก็จะมากับ challenge ที่เรียกว่าน่าลองมากๆจริงๆ
เป็น challenge ที่ plan กันว่าจะลองมาตั้งนานจะลองตั้งแต่ถอนฟันคุดแล้ว
เออว่ะ จริง
<laughs> แต่ก็ทำไม่สำเร็จ
นั่นก็คือการกินของเหลวอย่างเดียวนั่นเอง
<laughs> ใช่ซึ่งของเหลวที่เราเลือกก็ควรจะเป็นของเหลวที่ดีต่อสุขภาพถูกไม่ถูก
ใช่ค่ะทุกคนเคยได้ยินกันในเรื่องของสรรพคุณของโปรตีนกันแล้วใช่ไหมว่าโปรตีนเนี่ยมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อ วันนี้นะคะเราก็จะมาลองดูกันนะว่าโปรตีนเนี่ยตอนนี้มันมีหลากหลายยี่ห้อมากใช่ปะ
ใช่
เราจะมาลองกินเฉพาะนะโปรตีนเชคอย่างเดียวเช้ากลางวันเย็นติดต่อกัน5 วั
5 วัน
นอีแฝดจะตายไหมแก
ฉันไอตายไม่ตายหรอกแต่เลี่ยนเนี่ยไม่รู้
ซึ่งนะนากับแนนก็ได้เลือกสรรมาแล้วนะเราเอาโปรตีนที่เรารู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยต้องอร่อยเพราะว่าถ้าเลี่ยนแล้วฝาดคอเนี่ยอีเดนาจะตายตั้งแต่วันแรก
ถูก
ไม่ได้ก็เลยกะว่าเอ้ยแบรนด์เนี้ยต้องอร่อยและอีกอย่างนะวีแกนกำลังมานาแนนเนี่ยมีความไปตรวจแล้วมีความแพ้นมเล็กๆเบาๆก็เลยไม่เอาโปรตีนที่มันเป็นนมเลยนะเป็นพวกนมพืชดีกว่าวีแกน
ไม่ได้ แพ้แลคโตส เอาเป็น plant based ดิ
ใช่ไปดูกันเราเลือกอะไรนะคะยี่ห้อไหนไปดูกันค่ะ เย้ และนี่ก็คือโปรตีนที่เราเลือกนะคะของยี่ห้อ Plantae ตัวนี้นะคะมันจะมีทั้งหมด2รสนะทุกคนแล้วก็กะว่าฉันคงไม่เบื่อเพราะมีถึงทั้ง2รส
Plantae ใช่ ที่เราถืออยู่เป็นรสสตรอเบอรี่
นี่เลย ส่วนที่นาถือนะคะก็คือ
รส Dutch chocolate ไม่ใช่แค่ช็อกโกแลตนะแต่เป็น
ช็อกโกแลตเลยนะ
Dutch chocolate
ใช่แล้วแล้วเขาก็มีแบบเป็น sachet เป็นซองเผื่อพกพาด้วยเราจะเอาออกไปกินข้างนอกกันนะคะ
ที่เราสองคนเลือกแบรนด์นี้นะคะ ก็คือเป็นแบรนด์ของคนไทยเลยนะทุกคน แล้วก็มันเป็นแบรนด์ที่เหมาะกับคนที่อยากจะลองหันมาทานโปรตีนจากพืชอ่ะ หลายคนอาจจะรู้สึกว่าจะเหม็นเขียวไหม แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้ไม่เลยนะคะ เป็น plant based ล้วนๆเลย แต่ว่าทานแล้วเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าจะอิ่มนาน แล้วก็เหมาะกับคนที่แพ้กลูเตนด้วยอย่างนาแนนเป็นต้นนะคะ แล้วก็แพ้นมวัวเนี่ยทานได้สบายเลยนะคะ ลดปัญหาการเกิดสิวด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะกับคนที่ควบคุมน้ำหนัก ลดน้ำหนัก หาโปรตีนสูงๆเนี่ยตัวเนี้ย Plantae ตอบโจทย์ค่ะ เขามีทั้งหมด 2 รสนะคะ จะเป็นรสช็อกโกแลต 1 อัน แล้วก็รส Complete Plant Protein ตัวสีชมพูนี้นะคะ จะเป็นรสออกเบอร์รี่สตรอเบอรี่หน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวไปลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรใหม่เขาผสมคอลลาเจนเข้าไปด้วย ซึ่งดีกับผิวเรามากๆ อ่ะ เดี๋ยวต้องมารีวิวกันเนาะ
เราไปดูกันนะคะว่า 2 กระป๋องนี้สามารถทำเป็นสูตรเมนูอะไรได้บ้าง
ใช่ หรือบางทีขี้เกียจก็อาจจะไม่ทำอะไรเลย ก็มาดูกันนะว่าวิถีชีวิตของเราสองคนใน 5 วันนี้นะคะ เราจะอยู่ได้ไหม เราจะโอเคหรือเปล่านะ ก็ไปดูกันแต่วันที่ 1 กันเลย
วันนี้นะคะ วันแรกเราก็ fasting มาได้ 25 ชั่วโมงนะ เราจะมาเริ่มทานมื้อแรกกัน เนื่องจากเป็นมื้อเย็นนะคะ วันนี้เราจะทานแค่มื้อเดียว นาก็เลยใส่ 2 สกู๊ปเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เครื่องตัวนี้นะ ซื้อมาจาก Shopee คือใช้ดีมากทุกคน มันเป็นเครื่องปั่นที่ใช้การชาร์จแบตเอาไว้อะเนาะ มันก็จะช่วย mix แล้วก็ blend ตัวโปรตีนเชคอะให้เป็นเนื้อเดียวกัน smooth แบบไม่เมื่อยมือเลยอะทุกคน แล้วมันก็ละเอียดมาก แนะนำดีจริง 1 สกู๊ปโปรตีนให้ 20 กรัมเลย วันนี้เราทาน 2 สกู๊ปเท่ากับเราได้โปรตีนถึง 40 กรัมเลยทีเดียว
อร่อยอ่ะ มันเปรี้ยวๆหวานๆ กลมกล่อมมันๆ อร่อยมาก ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่เข้มข้นกะว่าเดี๋ยวจะเอานมมาผสมหรือว่าใส่กับน้ำแข็ง คืออันนี้ไม่ต้องเลยทุกคน มัน 5 โมงแล้ว ก็มื้อนี้มื้อเดียวนะคะ Morning นะคะ เช้านี้เป็นเวลา 10:30 จะมาทานมื้อแรกกัน fast ไป 16 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่มื้อสุดท้ายเมื่อวาน เช้านี้จะกินเป็นรสช็อกโกแลตจ้า มาชิมกัน ให้ดูผงช็อกโกแลต ว้าว เรายังไม่หิวมาก เราจะกินแค่1สกู๊ปก่อน แต่ว่าก่อนจะใส่น้ำเป็น base ก่อน 1สกู๊ปนะคะ แล้วก็จะใส่นมด้วย เล็กน้อย เพราะว่าเราชงแค่1สกู๊ป ก็เลยกลัวว่ามันจะไม่เข้มข้น
อร่อย แต่ว่าอยากใส่โปรตีนเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่เพราะว่าใส่น้ำเยอะแล้วน้ำแข็งอีก4ก้อน เอาใส่โปรตีนเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกัน
ทุกคนมื้อกลางวันที่บ้านแม่บ้านทำน่าทานมาก เราทานไม่ได้ เราทานได้แค่เชค
ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาทำงานกันนะคะแต่งตัวเหมือนกันด้วยเห็นไหม
ไหนไม่เห็นเหมือนเลย
นี่ไง
นี่ไงโอเค
เราจะมาชงโปรตีนกิน
มื้อเย็นของเราวันนี้นั่นก็คือเป็นแบบซองแก
เป็นแบบซองพกพาสะดวก
ใช่อยู่บ้านเราจะกินเป็นแบบกระปุก อันนี้เราจะกินแบบซองนะคะ
หนึ่งซองกี่แคล
หนึ่งซองแค่190แคลแต่ว่าได้โปรตีนสูงถึง30 กรัม
โอ้เยอะนะ
และไขมันเพียงแค่1 กรัมเท่านั้น
จริงเหรอโปรตีนเยอะมากเลยอ่ะ
ฉีกเลยเยอะจริงๆยี่ห้อนี้
เยอะแทบ เยอะจริงๆเขาให้เยอะจริง
เป็นรสดัชช็อกโกแลตนะคะอันนี้วันนี้เป็นวันที่2ของนาเน
ดัช
อุ๊ย
ระวังหกนะระวังหกใส่รถนะ
หิว ตอนนี้หิว
หิวมือไม้สั่นไปหมด
หอมเชียหอมช็อกโกแลต จริงๆจะให้อร่อยนะใส่น้ำแข็งเข้าไปด้วยจะดีนะแต่ไม่มีไงมาข้างนอกกันเนาะ ถ้าน้ำเย็นอาจจะดีมากน้ำเย็นจะอร่อยมากอ่ะลองมาชิมดูแบบน้ำไม่เย็นจะเป็นยังไงนะ ทั้งวันนี้ก็กินโปรตีนไปละทั้งหมดวันนี้น่าจะประมาณเกือบ3 สกู๊ปละ อ่ะ ยังไม่เคยลองชิมแบบ sachet นะเรามาดูกันแบบซองจะเป็นยังไง แบบ sachet ใช่เป็น sachet ละลายง่ายนะ
อุ้ยหอมมากหอมฟุ้งเลย
ดัชช็อกโกแลตจริงๆ
ทุกคนมันละลายดีไม่เหลือความเป็นผงเม็ดเลยเหมือนกินนมปั่นข้างโรงเรียน โกโก้ปั่นหน้าโรงเรียนเลยอะ
ไม่ต้องไปซื้อโกโก้ปั่นเลย
อร่อยมาก
ถึงบอกไงกินมา2 วันยังไม่เลี่ยนเลย Work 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 work
เจ้านี้ทำอร่อยอ่ะใส่น้ำแข็งนี่คือ
จริงไม่มีการฝืดคอใดๆไม่เลี่ยนใดๆอร่อย
อร่อยกินสตรอเบอรี่มาหลายวันมากินช็อกโกแลตนี่วันนี้วันแรกเลยที่กินช็อกโกแลตกินสตรอเบอรี่มาหลายวันอร่อยมากแล้วช็อกโกแลตอร่อยไม่แพ้กันเลยค่ะ
ติดตามดูกันนะคะเพราะว่านาแนนเนี่ยอาจจะเริ่มเบื่อเบื่อนิดนึงแล้วก็จะอาจจะมาเปลี่ยนเป็นขนมให้ทุกคนดูกันว่าตัวโปรตีนเชคสามารถที่จะทำเป็นอะไรที่แบบเป็น solid ได้ไหมเป็นของแข็งกินเข้าไปได้ไหมจะได้เคี้ยวอะไรกับเขาบ้าง นะวันนี้ขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะแล้วพรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ทุกคน วันนี้มันเป็นวันที่เท่าไหร่แล้วพี่แอน
ให้ดูก่อนดูขาก่อนให้ดูก่อนตั้งกล้องลำบากแบบต้องมานั่งย่อค่ะ
ต้องย่ออย่างเงี้ยเป็น squat
ตั้งกล้องต่ำอ่ะ
วันที่3แล้วใช่ป่ะแล้วพวกเราสองคนนั้นน่ะก็ไม่ได้เคี้ยวอะไรกันมาเลย3วันแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะมาทำเมนูอะไรที่มันแบบทำให้เราได้เคี้ยวหน่อยได้ไหม
จริงนี่เหมือนแบบว่าเป็นแบบผู้ป่วยติดเตียงอีกนี้ก็ให้ทางกระแสเลือด
อีกนี้ก็เข้าทางนี้แล้วอะ
จริง
เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันนี้นะคะนากับแนนจะมาทำเมนูที่เราจะได้เคี้ยวโปรตีนเชคนิดนึงนะเราจะไปดูกัน
จะ
ดู
ปะดู
แลจะไม่ได้จูจียา
Well, oh, God. Make a love clerk.
เราจะมาดูกันนะคะว่าเราทำเมนูอะไรแล้วจะอร่อยหรือว่าจะอ้วก <laughs> ไปดูกันค่ะทุกคน
ไปดูกันเราจะมาทำมักเค้กกันนะคะง่ายๆเลยนะต้องมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะขึ้นเมนูให้ดูนะคะ
Say egg Say say say
เอ
egg
เก่
เก่งมาก
ง หมดปะเปล่ามันบีบไม่แรงมันก็เลยแบบไม่ค่อยออก The rock is cooking. เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อแต่แล้วภูมิใจแต่ว่าไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะ
มาแล้วเทสกันก่อน
เรามาชิมกัน
มันสุกหรือเปล่าก่อน
ไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นลาวาก็ได้เราจงใจให้มันไม่สุก
ลองชิม
เออหุยมันก็เป็นเนื้อหนักๆอยู่นะ
เฮ้ยเนื้อแป้งเค้กเลยนะ
แน่นๆหนึบๆอยู่นะกินพร้อมกันนะแกจะอร่อยไหมอะ1 2 3
อร่อย
นัว
อร่อย อร่อย
Success
ช็อกโกแลตเหมือนกินเค้กเลย
อร่อยมากทุกคนชิมด้วยกันไหม
อร่อยเลย ค่อยยังชั่วหน่อย
นึกว่าจะแย่
อุ้ยไม่ได้กินของเคี้ยวมาตั้งนาน
เราไปทำให้ผู้ใหญ่กินกันไหม เนาะ อร่อยอ่ะมันหวานหวานเค็มๆทั้งที่ไม่ได้ใส่เกลือ มันๆแล้วก็เป็นเนื้อเค้กกี้เป็นแป้งแล้วตรงกลางยังเป็นลาวาอยู่นะเพราะว่าเราอุ่นแค่80วิ
มี texture เนี่ยเนื้อเค้กจริงๆเลยอ่ะ
ดื้อมาก
หมดแน่นอน
เนี่ยอร่อยไม่อร่อยไม่ดูรู้แต่ว่าหยุดไม่ได้เลยนะ
อร่อยมาก สำเร็จแล้วจ้า
ขโมยลูกมาแล้วขโมยลูกคนอื่นมาแล้ว
เนียนสิเนียน เนียนแล้วลักพาตัวกลับบ้านไปเลย
ตื่นมากับเช้าวันที่ 4 นะคะ เบื่อดื่มแล้วก็เลยอยากที่จะขบเคี้ยวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ทำเป็นโปรตีนเค้กสูตรง่ายๆค่ะ 1 นาทีใส่ไข่ 1 ฟอง โปรตีนเชค 1 สกู๊ป ใส่เบกกิ้งพาวเดอร์แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เราเข้าไมโครเวฟ 60 วินะคะ ก็จะได้เค้กร้อนๆ ช็อกโกแลตอร่อยๆ หอมๆ แบบนี้ตอนเช้าแล้ว ฟินสุดๆ
ออกมาข้างนอกอีกแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ วันนี้รสสตรอเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นมื้อเที่ยงแล้วนะ เมื่อเช้ากินไปแล้ว ใช่ไหมลูก เดี๋ยววันนี้จะทำโปรตีนให้น้องนะคะ ก็จะใช้นี่ด้วย
จะกินอะไร
เป็น oatmeal หนูอยากกินใช่ไหมลูก หนูอยากกินตัวนี้ใช่ไหมครับ น้องชอบมากเลยค่ะ เป็นโปรตีน เป็นช็อกโกแลต น้องชอบนะคะ วันนี้ก็จะใช้ตัวนี้ เดี๋ยวจะทำ oatmeal โปรตีน
มาดูกันว่าเราต้องมีอะไรบ้างนะคะ นี่คือ ingredient ทั้งหมดที่เราต้องใช้ค่ะ อย่างแรกเลยคือข้าวโอ๊ตค่ะ ขอเป็นแบบเต็มเมล็ดนะคะ เต็มปากเต็มคำ ต่อมา cacao powder ค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลเทียมนะคะ erythritol ค่ะ มีนมอัลมอนด์แล้วก็กลิ่นวานิลา และก็ที่สำคัญ Plantae จ้า เริ่มเลย เราจะ ใส่
Bring it to a boil.
นมลงไปก่อนนะคะ แล้วก็ต้ม
ไฟ medium heat.
ให้เดือดในไฟปานกลางนะ หลังจากนั้นนำ roll oats ลงไปแล้วก็ค่อยๆคนจนมันเริ่มสุกนะ
One scoop.
และหลังจากนั้นก็จะใส่โปรตีนเข้าไป 1 สกู๊ปจ้า วันนี้เราใช้รส Dutch Chocolate นะคะ ต่อมาเราจะเติมความหวานเข้าไปนิดนึงนะคะ ด้วย erythritol ค่ะ ตัวนี้กินได้นะ คนเป็นเบาหวานก็ทานได้
อีกแล้วเนาะ
ต่อมาทำให้หอมด้วย cinnamon ค่ะ แล้วก็เติมความหอมเข้าไปอีกด้วยกลิ่นวานิลาจ้า
พอแล้วพอแล้ว
คนให้เข้ากันนะ จนมันเริ่มนิ่มนะคะ แม่ครัวแต่งตัวสวยจัง หลังจากนั้นเราก็ตักใส่ภาชนะอันสวยงาม แล้วก็จะมาลองชิมกันจ้า
อืม อร่อย
หรออร่อยมากไหม
อันนี้อร่อย อันนี้อร่อยมาก จริง
และนี่ก็คือมื้อสุดท้ายของวันที่ 5 แล้ว
เย้
พรุ่งนี้เราจะได้กินข้าวแล้วทุกคน
เฮ้
จบไปแล
จ้บแล้ว
ว ในที่สุดก็ทำได้
5 วันผ่านไปอย่าง
ใช
ล่าช้า
่ อย่างล่าช้า แต่ว่าก็รู้สึก enjoy นะคะ รู้สึกสนุกกับการทำ
เออ
แล้วก็สนุกตรงที่ว่าเราไปได้ create เมนูหลังจากที่ไม่ได้ลงครัวนาน
จริง เออ คือเราบอกเลยว่าเราแบบโคตรโชคดีที่ทำ challenge นี้ตอนนี้เพราะล่าสุดแก ก่อนที่จะเข้าโปรแกรมเนี้ยนะ เราไปเช็คกับหมอมาล่าสุดเช็คไทรอยด์หมอบอกว่าร่างกายน้องขาดโปรตีน
จริง
เนี่ยเช็คค่าสมองเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูเลย ค่าสมองต่ำ ความจำความเจอไม่น่าความจำไม่ค่อยดี น้องได้รับโปรตีนน้อยเกินไปขึ้นไม่ถึงสมองเพราะระบบย่อยเราไม่ค่อยดี สมมุติเรากินโปรตีนไป50ร่างกายเราดูดได้แค่25เว้ย บางคนใครย่อยไม่ดีเป็นนะต้องกินให้เยอะไว้ก่อน
อ๋อ นี่พี่นันตื่นเต้นมากๆกับการที่ว่าทำให้เรารู้ความสำคัญของโปรตีนเลย
อืม
ตื่นเต้นมากจนพูดเร็วเลย
โอ้
เดี๋ยวเราก็จะขึ้นซับให้ <laughs> จะบอกทุกคนว่าก็เลยทำให้เราได้รู้ว่าโปรตีนเนี่ยมันสำคัญมากๆต่อการลดน้ำหนักนะคะเราหลายๆคนนะมักจะลดน้ำหนักผิดวิธี
อืม
คือไปเลือกกินแคลอรี่ต่ำในขณะที่ไอ้ที่ต่ำไปมากๆคือโปรตีนมันทำให้1คุณสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ 2สิ่งที่คุณลดไม่ใช่ไขมัน
ใช่ อืม อืม
แต่ว่าคือกล้ามเนื้อในร่างกาย เมื่อกล้ามเนื้อในร่างกายของคุณลดลงไปส่งผลคือ เผาผลาญต่ำ
เผาผลาญต่ำแล้วก็ร่างกายเก็บไขมัน
แย่
จริงไขมันมันไม่ออก
ดังนั้นเรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะคะ ว่านากับพี่แนนเราไปวัดมาแล้วเราได้อะไรบ้างนะคะ ผลของนานะคะก็คือว่าภายในแค่ 2-3 วัน ไขมันนาลดไป 1% ซึ่ง
ถือว่าดีมากเลยนะไขมันลดยากมากเลยนะ
เยอะดิ ปกติที่ลดเราอ่ะมักจะเป็นน้ำกับกล้ามเนื้อ
เหมือนกัน
อันนี้ยืนพื้นไว้เลยว่าโปรตีนมันแน่นน่ะ
เออ
จนสิ่งที่มันลดร่างกายมันยอมเอาไขมันออกมาใช้
ใช่ ใช่สิ่งที่เห็นเลยหลังจากที่กินโปรตีนถึงเพราะนั่นมันคนกินโปรตีนไม่ค่อยถึงอยู่ทุกคนพอมันกินถึงนะ ร่างกายกระชับมากเพราะปกติเวลาเวทอะเวทเสร็จมาส่องกระจก
ใช่
เหนื่อยแต่ทำไมไม่ค่อยเห็นอะไร
เดี๋ยวขึ้นรูปเลยพี่แนนเห็นซิกแพคเลยรอบนี้
แต่พอกินโปรตีนเฮ้ยลายขึ้นง่ายมาก จริง อันนี้คือสิ่งที่แบบชอบมากจริงๆ
ค่ะ
เฮ้ย นอกจากเราลองให้อ่ะ มีพี่ข้างบ้านลองให้เหมือนกันพี่กองลง่ไปกี่โลนะ
ใช 7 โล
นางลงไป 7 โลทำวันเท่ากันกินเช้ากลางวันเย็นเหมือนกัน เฮ้ย คนนี้ลง7 โล
จริงนางทำเมนู create สุดฤทธิ์ยิ่งกว่าพวกเรา
เดี๋ยวขึ้นให้ดู
ใช่ก็คือนางทำเป็นสมูทตี้บ้างนางเอาไปปั่น
ไอติม
นางเอาไปทำไอติมแล้วนางก็เพลิดเพลินแล้วก็กินได้ยาวเป็น10 วันเลยก็คือนาง
อืม
happy enjoy ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อดีไป
ใช่ก็เป็นอีก testimonial หรือว่าคนที่มาทำการทดลองลองให้ดูอีกคนนึง อันนี้คือในมุมผู้ชายเผื่อผู้ชายคนไหนอยากลองเขาก็ลดเหมือนกันค่ะ
ใช่แล้วดูไม่โทรมด้วยเนาะ
ดูไม่โทรมดี ผิวดีใช่แหละค่ะ
ดี ใช่นี่ก็คือข้อดีนะคะเราชอบรสอะไรกันบ้างพี่แนน
จริงๆแล้วเนี่ยชอบทั้งสองรสแต่ถ้าเกิดว่าแบบวันไหนรีบๆอยากแค่เชคชงสตรอเบอรี่คือดี
จริง แต่วันไหนถ้ามีเวลามีอารมณ์สุนทรีและรู้สึกอยากกินของขบเคี้ยวให้ไปทางดัตช์ช็อกโกแลตเลยเพราะว่ามันสามารถทำได้หลากหลายเมนูอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะคะอ๋อแล้วก็ข้อดีอีกอย่างนะคะที่เรารู้สึกนะคะก็คือว่าตัวนี้มันดีตรงไหนไอตัวชมพูเนี่ยแหละตัวชมพู
จริงๆจริง น้อง
ใส่คอลลาเจนแก
น้องมีคอลลาเจนให้เราแล้วปกติอะแนนเป็นคนชอบกินคอลลาเจนมากก็คือจะแบบกินแบบชงกินเช้ากับเย็นอะไรอย่างเงี้ยก็แยกไปรสชาติก็จะแบบว่าคาวปลาหน่อยๆเว้ยแกแต่ตัวนี้คือมันมาผสมเรียบร้อยอร่อยเหาะแล้วแล้วก็การกินคอลลาเจนของแนนเนี่ยมันช่วยให้ผิวมันแบบชุ่มชื้นทาครีมไม่ต้องเยอะไม่ต้องประโคมครีมเข้าไปแล้วหน้ามันจะค่อนข้างละเอียดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าหน้าดีหน้าดีผิวดี
ไม่เป็น ใช่ ใช่
อืม
อันนี้ขนาดกินแค่5วันแต่ว่าหลังคลิปที่ตอนนี้เราอัดอะเรากินรวมกันมาแล้วเกือบ10วันนะ
อืม ยังกินต่อเนื่องอยู่ค่ะ
ใช่ดังนั้นการเห็นผลต่างๆยิ่งกินเยอะยิ่งกินนานยิ่งดีมากกว่านะคะแล้วก็
อืม
ข้อดีของตัวนี้นะคะก็คือนาแนนไม่มีอาการแพ้เลยเพราะว่าปกติเราย่อยไม่ดีกับนมกับแลคโตสแต่ตัวนี้กินแล้ว1ท้องไม่อืดเลยนะคะ2ขับถ่ายดีมากก็สำหรับคนที่ไม่อยากเป็นสิวที่เกิดจากพวกนมต่างๆหรือแลคโตสต่างๆอย่างนาแนนย่อยไม่ค่อยดีนะคะ
อืม อืม
ไม่อยากท้องอืดนะคะก็แนะนำเป็นพวกโปรตีนจากพืชเลยซึ่งตัวนี้ผ่านนะคะ
ค่ะ
นี่ก็คือเป็นข้อดีของเขานะคะทีนี้หลายคนก็อาจจะอยากรู้แล้วว่าเฮ้ยการกินโปรตีนทุกมื้อแบบนี้นะคะมันมีข้อดีและมันมีข้อเสียอะไรบ้างไปฟังกันค่ะ ก็คือว่าดิฉันนะด้วยความที่ว่ากินโปรตีนแบบว่ากินของเหลวตลอดก็ไม่ต้องแปลกใจว่าถ่ายเหลวด้วย
อืม กินของเหลว ก็เหลวตามที่กินเข้าไป อันนี้มันคือ challenge นะทุกคนก็คือ3มื้อต่อวันนะก็คนปกติเขาจะไม่ทำกัน คนปกติเขาจะทำแบบมื้อหนึ่ง2มื้อแต่พอมา3มื้อก็เลยถ่ายเหลวค่ะ
พี่นาพี่แนนก็เลยอยากจะแนะนำน้องๆทุกคนว่าถ้าอยากจะหาทำก็อย่าไปให้มันเกินสัก2มื้อเลยนะคะอีกมื้อหนึ่งก็กินเป็นอาหารอย่างอื่นได้บ้างไม่ต้องแบบว่าสุดโต่งแบบนี้อันนี้คือพวกเราลองให้ทุกคนแล้วนะคะข้อเสียข้อหนึ่งนะคะก็คือนานารู้สึกว่าในช่วงวันที่3มาแก
เออ
ขึ้นไปอ่ะรู้สึกอยากกินของคาวเว้ย ของคาว
เออดีมันหวานนี่ว่ะ
มันเลี่ยนความหวานนิดนึงอ่ะก็เลยรู้สึกว่าจริงๆถ้าตอนเช้ากินกลางวันไปกินอะไรก็ได้ที่มันเป็นของคาวแล้วตอนเย็นอ่ะเรากินกลับมากินโปรตีนเชคเราว่าเราน่าจะอยู่ได้ยาวกว่านี้
อืม อืม ใช่ใช่ใช่มันเป็นเรื่องปกติ
มันจะ ใช่ดังนั้นก็ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเชคหรือไม่เป็นโปรตีนเชคกินอะไรซ้ำๆเช่นอกไก่บรอกโคลีเช้ากลางวันเย็นแกก็เลี่ยน
เธอ
3 วันแกก็เลี่ยน
ไม่ไหว
อันนี้ก็คือลองให้เฉยๆ
<laughs>
<laughs> โธ่ และนั่นแหละก็คือข้อเสียแค่นั้นแหละในเรื่องของความเบื่อนั่นเองนะไม่ว่าจะของอร่อยแค่ไหนพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกกินทุกวันกูก็เบื่อปะ
เธอ อืม เธอ
อันนั้นก็เลยถือว่าอยู่ในหนึ่งในข้อเสียนั่นเองนะคะ
ของ challenge นี้
ของ challenge นี้นอกนั้นก็คือได้รับแต่ผลที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ นะคะทุกคนเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะคะถ้าใครอยากให้แฝดทำ challenge อะไรที่มันแบบบ้าๆบอๆสุดโต่งประหลาดๆอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะเผื่อว่าแฝดจะหาทำอีก
จริงพร้อมลุยมากเลยเนี่ย
ใช่จริงๆทำจนจะตั้งครรภ์ไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
เออใช่นางเตรียมตัวทองนะคะก็ถ้าเกิดว่าเอออย่าโหดกับเราอย่าแกล้งน้อง
อย่าโหดกับเรา อย่าแกล้งน้องขอกินปกติเถอะเดี๋ยวแม่ไทรอยด์ขึ้นไปอีก
เออ
แต่โชคดี challenge นี้นางไม่เป็นไทรอยด์นะคะ
เออ
โอเคนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แฝดด้วยนะคะสำหรับวันนี้แฝดขอตัวลาไปก่อนมีหนังผีรอเราอยู่
ฉันไม่ดูหนังผีฉันนอนไม่หลับ
เรา จะไปดูหนังผีแล้วอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามช่องของเราสองคนด้วยค่ะวันนี้ลาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่ใน challenge หน้า
bye bye แบบบาร์บี้ดีไหมไหนๆก็บาร์บี้ละ
Barbie
บ๊ายบาย